สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก แห่งนี้ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับและก็สามารถพบกับเราทั้งสองคนนะครับได้เป็นประจำในทุกวันศุกร์ครับตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและสำหรับเรื่องแรกในวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมมือกับภาคเอกชนครับแลกเปลี่ยนความรู้เทคโนโลยีและการพัฒนาขีดความสามารถด้านการแข่งขันของผู้ประกอบการครับณงานแสดงสินค้าเทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อธุรกิจครั้งที่สองณจังหวัดขอนแก่นครับรวมไปถึงการจับคู่ธุรกิจครับให้เกิดสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับตลอดจนสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้แก้ปัญหาทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นด้านผลผลิตดินน้ำหรือด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้เกิดผลดีต่อเกษตรกรรวมถึงผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นครับ
จากสถานการณ์ด้านการเกษตรของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จี เอ พี ภาคการเกษตรมีสัดส่วนอยู่ร้อยละ แปดจุดห้าแปด ซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรผลสด โดยยังไม่รวมผลผลิตที่แปรรูปที่เข้าไปอยู่ในภาคอุตสาหกรรมอาหารอีกร้อยละ หกจุดสาม อีกทั้งยังมีภาคอุตสาหกรรมอื่นๆ อาทิ ยางพารา ล้อรถ และอื่นๆ ซึ่งหากรวมกันภาคการเกษตรอาจมีสัดส่วน จี เอ พี ถึงร้อยละ สามสิบ นอกจากนี้การส่งออกสินค้าเกษตรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการส่งออกสูงถึง หนึ่ง ล้านล้านบาท โดยสินค้าส่งออกสูงสุดได้แก่ผลไม้สดแช่เย็น ข้าว ยางพารา ไก่ ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง และมีตลาดส่งออกได้แก่จีน ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา มาเลเซีย และอินโดนีเซีย อีกทั้งการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมเกษตรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการส่งออกรวม แปดแสนสองหมื่น ล้านบาท โดยมีสินค้าส่งออกสูงสุดได้แก่อาหารทะเลกระป๋องแปรรูป อาหารสัตว์เลี้ยง ผลิตภัณฑ์ข้าวสาลี อาหารสำเร็จรูป น้ำตาลทราย และผลไม้กระป๋องแปรรูป ซึ่งส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น กัมพูชา และเมียนมาค่ะ
ครับซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็พร้อมที่จะร่วมมือกับภาคเอกชนในการคิดค้นวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรและผลักดันให้เกษตรกรนั้นเป็น smart farmer รวมถึงการสร้าง young smart farmer ไปพร้อมกันนะครับโดยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเพาะปลูกของเกษตรกรให้ใช้ เอ ไอ มาช่วยประเมินและวางแผนการเพาะปลูกให้เป็นการทำเกษตรแม่นยำซึ่งต้องอาศัยข้อมูลจากเกษตรกรและหน่วยงานต่างๆมาประกอบร่วมกันนะครับจะทำให้วางแผนทรัพยากรได้สะดวกมากยิ่งขึ้นซึ่งจะทำให้ผลผลิตที่ได้นั้นมีคุณภาพที่ดีครับและนอกจากนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้มีการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟถั่วเหลืองหรือโกโก้นะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่งอีกทั้งกรมการข้าวครับได้ดำเนินการปลูกข้าวคาร์บอนต่ำร่วมกับองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมนีครับซึ่งสามารถลดการใช้น้ำและลดการคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึงร้อยละห้าสิบนะครับตลอดจนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้บนเวทีสภาเศรษฐกิจโลกนะครับซึ่งถือว่าเป็นโอกาสของประเทศไทยนะครับที่จะได้รับความรู้ประสบการณ์แนวทางปฏิบัติและบทเรียน จากบุคลากรในหลากหลายประเทศครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอาหารและระบบการเกษตรด้วยเทคโนโลยีอีกด้วยครับ
มาต่อกันที่ข่าวต่อมาค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามสถานการณ์ผลไม้ภาคตะวันออก ณ จังหวัดจันทบุรี โดยได้ดำเนินการติดตามสถานการณ์การส่งออกทุเรียนไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งได้ประกาศ Set Zero ในการใช้สารเคมีในโรงคัดบรรจุทั้งหมด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ โดยกรมวิชาการเกษตรได้ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมองค์ความรู้เรื่องมาตรการป้องกันสารปนเปื้อนภายในสวน โรงรวบรวมและโรงคัดบรรจุเพื่อเตรียมความพร้อมทำความสะอาดในโรงคัดบรรจุและป้องกันการปนเปื้อนสารเคมีในทุเรียนสดก่อนเปิดฤดูกาลทุเรียนตะวันออกซึ่งประกอบด้วยเจ็ดมาตรการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ไม่ใช้สารห้ามใช้ในกระบวนการผลิตทุเรียน สอง เปลี่ยนอุปกรณ์ที่ใช้ในกระบวนการผลิตทุเรียนเพื่อป้องกันการปนเปื้อน สาม ทำความสะอาดอุปกรณ์เช่นพัดลมในพื้นที่ก่อนการผลิตและหลังการผลิต สี่ น้ำที่ใช้ในกระบวนการผลิตจะต้องมีความสะอาด ห้า ทำความสะอาดตู้คอนเทนเนอร์ก่อนบรรจุทุกครั้ง หก การสุ่มตัวอย่างและส่งไปยังห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจสอบการปนเปื้อน และ เจ็ด กล่องกระดาษบรรจุตัวอย่างต้องปิดช่องสนิทเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเข้ามาระหว่างส่งตัวอย่างค่ะ
ครับและนอกจากนี้นะครับยังได้มีการดำเนินการเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบคุณภาพผลไม้ส่งออกในทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับรวมถึงการตรวจสอบสารปนเปื้อนหนอนในทุเรียนพร้อมทั้งขยายผลไปยังการตรวจสอบร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภาคการเกษตรครับเพื่อป้องกันการปนเปื้อนทั้งระบบการผลิตและการตรวจสอบสารเคมีในลำไยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพของผลไม้ให้แก่ผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะครับซึ่งถ้าหากมีการตรวจพบการกระทำผิดจะดำเนินการตามบทลงโทษตามประกาศของกรมวิชาการที่เกี่ยวข้องในทันทีครับ
โดยกรมวิชาการเกษตรได้ออกประกาศมาตรการควบคุมการปนเปื้อนสารห้ามใช้ในทุเรียนผลสดส่งออกไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งเตรียมเดินหน้าแนวทางปฏิบัติตามมาตรการโรงคัดบรรจุพื้นที่ภาคตะวันออก พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบใบรายงานผลการทดสอบสารปนเปื้อนในเนื้อและเปลือกทุเรียน ต้องตรวจไม่พบสารปนเปื้อนในเนื้อไม้ผลไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ซึ่งจะสามารถออกใบรับรองสุขอนามัยพืชได้ ซึ่งปัจจุบันมีห้องปฏิบัติการที่ได้รับรองการตรวจสอบคุณภาพในการทดสอบสารปนเปื้อนและตรวจสอบศัตรูพืชและข้อกำหนดอื่นๆตามข้อตกลงพิธีสารไทยจีนจากกรมวิชาการเกษตรและสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวน แปด แห่ง และอยู่ระหว่างการลงทะเบียนห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกรในการตรวจสอบตัวอย่างทุเรียนภาคตะวันออกที่กำลังจะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวช่วงเดือนมีนาคมนี้ ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอความร่วมมือเกษตรกรชาวสวนและผู้ประกอบการส่งออกให้ปฏิบัติตามมาตรการ สี่ ไม่ได้แก่ หนึ่ง ไม่อ่อน สอง ไม่หนอน สาม ไม่มีสวมสิทธิ์ และ สี่ ไม่มีสีและไม่มีสารเคมีต้องห้าม เพื่อรักษาคุณภาพมาตรฐานความปลอดภัยทุเรียนไทย และยกระดับคุณภาพผลไม้ไทยในตลาดผลไม้โลกอีกด้วยค่ะ
และจังหวัดจันทบุรีนะครับก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตรวบรวมและการกระจายผลไม้ส่งออกที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับนำรายได้เข้าสู่ประเทศเป็นจำนวนมากพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดก็ได้แก่ทุเรียนลำไยมังคุดเงาะลองกองและสละครับซึ่งในแต่ละปีนะครับก็จะมีปริมาณผลผลิตไม่น้อยกว่า เก้าแสน ตันนะครับสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาทจังหวัดจันทบุรีครับจึงให้ความสำคัญในการบริหารจัดการผลไม้ให้มีคุณภาพรักษาและยกระดับผลไม้ของจังหวัดให้เป็นที่ยอมรับครับและเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศจนเกิดเป็นจันทบุรีโมเดลขึ้นครับซึ่งเป็นการร่วมมือกันจากทุกภาคส่วนในการสร้างมาตรการในพื้นที่เพื่อควบคุมรักษาคุณภาพของผลไม้ในจังหวัดจันทบุรีและขยายผลต่อไปทั่วประเทศครับ
และสำหรับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามการดำเนินงานกลุ่มรักเกาะยอจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงขาวในกระชังทะเลสาบสงขลาจำนวน สามสิบสอง รายบนพื้นที่กว่า สี่ ไร่และได้รับมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมประมงโดยปัจจุบันกลุ่มรักเกาะยอได้ดำเนินการเป็นจุดจำหน่ายสินค้าปลากระพงสดและอาหารทะเลอื่นๆตามคำสั่งซื้อเช่นหมึกและกุ้งก้ามกรามจากกลุ่มเกษตรกรในอำเภอใกล้เคียงโดยกลุ่มดังกล่าวได้มีการสร้างเครือข่ายเพื่อช่วยเหลือด้านการตลาดกับกลุ่มผู้เลี้ยงปลากระพงอื่นๆทั่วทั้งเกาะยอสามารถควบคุมราคาปลากระพงให้อยู่ในระดับราคาที่เหมาะสมทำให้กลุ่มเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นและเป็นอาชีพหลักของสมาชิกโดยปัจจุบันปลากระพงสามน้ำทะเลสาบสงขลาได้ขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ ของจังหวัดสงขลาอีกด้วยค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมงครับจึงได้มีการสนับสนุนงบประมาณโครงการเกษตรแปลงใหญ่ปลากระพงงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับได้ส่งเสริมโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านประมงจำนวน หนึ่งแสน บาทซึ่งได้มีการดำเนินงานถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมในกระบวนการเลี้ยงและการแปรรูปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับและสามารถรักษาความสดของปลาจนถึงผู้บริโภคให้สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศพร้อมกับจัดหาแหล่งเงินทุนในการพัฒนาการเลี้ยงที่มีประสิทธิภาพครับการแปรรูปปลาที่ได้คุณภาพและผลผลิตได้ตามความต้องการของตลาดรวมไปถึงการศึกษาดูงานการเลี้ยงการแปรรูปปลากระพงและสนับสนุนการทำการตลาดสินค้าปลากระพงอีกด้วยครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งเน้นการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลด้านการเกษตรโดยมีเป้าหมายให้เกษตรกรต้องอยู่ดีสินค้าเกษตรมูลค่าสูงทรัพยากรยั่งยืนภายใต้นโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้เช่นนโยบายยกระดับสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูงด้วยการต่อยอดโครงการหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูงสร้างแบรนด์หรือสตอรี่ของจังหวัดหรือท้องถิ่นซึ่งนโยบายดังกล่าวเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการพัฒนาภาคการเกษตรอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องและเป็นแนวทางพัฒนาการปฏิรูปภาคการเกษตรไทยที่สร้างความมั่นคงและยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนและทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงนี้พักกันสักครู่พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซต์สักครู่เดียวค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมงประกาศมาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำมีไข่วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนในทะเลอ่าวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเพื่อเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำและบริหารจัดการทรัพยากรประมงให้เกิดความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับรายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากท่านอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปพร้อมๆกันครับ
ผมก็ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีประกาศใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำมีไข่วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนพื้นที่ทะเลอ่าวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจากการกล่าวรายงานกล่าวว่าผลการศึกษาวิจัยอย่างต่อเนื่องทางวิชาการของกรมประมงนะครับพบว่าพื้นที่ทะเลของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นพื้นที่ที่สัตว์น้ำเศรษฐกิจหลายชนิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาทูนะครับได้วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนอย่างชุกชุมนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มิถุนายนของทุกปีและการดำเนินการช่วยเหลือชาวประมงพื้นบ้านด้วยการกระจายสินค้าประมงพื้นบ้านสู่ผู้บริโภคโดยตรงที่รับการยอมรับเป็นอย่างยิ่งดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยกรมประมงซึ่งมีหน้าที่ดูแลการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสัตว์น้ำเราจำเป็นอย่างยิ่งนี้ก็ต้องดำเนินการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำเพื่อป้องกันไม่ให้การใช้ทรัพยากรเกินกำลังและการผลิตทางธรรมชาตินะครับฤดูวางไข่จะสังเกตว่าทั่วโลกนะครับมีการรณรงค์นะครับในการจับสัตว์น้ำในช่วงฤดูวางไข่มีมาตรการรัดกุมและไม่ให้เกิดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับอาจจะนำมาซึ่งภาวะวิกฤตนะครับการขาดแคลนสัตว์น้ำทางทะเลได้นะครับจึงได้กำหนดมาตรการทางกฎหมายขึ้นโดยการออกประกาศห้ามทำการประมงด้วยเครื่องมือทำการประมงบางชนิดในพื้นที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตรนะครับทำให้สัตว์น้ำได้รับการคุ้มครองไม่ถูกจับมาใช้ประโยชน์เกินสมควรส่วนหนึ่งก็เป็นการสร้างสมดุลนะครับทางอาหารของทางทะเลให้พี่น้องชาวประมงได้เก็บเกี่ยวเพื่อเป็นสัตว์เศรษฐกิจต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการลดการจับพ่อแม่สัตว์น้ำที่มีไข่และเพื่อคุ้มครองสัตว์น้ำวัยอ่อนในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับไม่ให้ถูกจับมาใช้ประโยชน์มากเกินไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กรมประมงได้จึงออกประกาศห้ามมิให้ผู้ใดทำการประมงในพื้นที่ประกาศกำหนดเว้นแต่การใช้เครื่องมือประมงที่กำหนดให้ทำการประมงได้บางชนิดเท่านั้นเพื่อเปิดโอกาสให้พ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำได้วางไข่แพร่ขยายพันธุ์และสัตว์น้ำวัยอ่อนได้เลี้ยงตัวเจริญเติบโตต่อไปอันจะเป็นการสานต่อวงจรชีวิตสัตว์น้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ตลอดไปซึ่งประกาศกรมประมงดังกล่าวเกิดจากความเห็นชอบร่วมกันระหว่างกรมประมงผู้แทนชาวประมงพาณิชย์และชาวประมงพื้นบ้านซึ่งผมขอขอบคุณเป็นอย่างสูงในความร่วมมือ ร่วมใจในการรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำของทุกฝ่ายมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ บัดนี้ผมขอประกาศให้พี่น้องชาวประมงและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบว่าตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนของทุกปีห้ามไม่ให้ผู้ใดทำการประมงสัตว์น้ำมีไข่วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนในที่จับสัตว์น้ำบางส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานีเว้นแต่การใช้เครื่องมือประมงตามที่ประกาศกำหนดให้ได้ใช้บางชนิดเท่านั้นและปล่อยเรือตรวจการประมงและเรือตรวจการจากหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการออกปฏิบัติงานครับ
คุณผู้ฟังครับสำหรับมาตรการปิดอ่าวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับถือได้ว่าเป็นภารกิจหลักที่กรมประมงได้มีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากชาวประมงในพื้นที่ให้ปฏิบัติตามกฎอย่างเข้มงวดเพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำเศรษฐกิจรวมถึงส่งเสริมให้มีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสัตว์น้ำอย่างคุ้มค่าครับและสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการส่งเสริมและเร่งฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรควบคู่ไปกับการสร้างความเข้มแข็งให้กับอาชีพชาวประมงให้มีความกินดีอยู่ดีและมีรายได้ที่ยั่งยืนต่อไปนะครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้เกษตรกรในหลายๆพื้นที่ประสบปัญหาทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นความแห้งแล้งและการแพร่ระบาดของโรคต่างๆส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืชดังนั้นเกษตรกรควรรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างทันท่วงทีเพื่อป้องกันการสูญเสียของผลผลิตในช่วงฤดูร้อนได้ในวันนี้ทางรายการของเราขอนำเสนอแนวทางการดูแลพืชในช่วงฤดูร้อนมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
ครับสำหรับวิธีการแรกนะครับเป็นการดูแลไม้ผลในช่วงฤดูร้อนนะครับสิ่งที่ควรระวังคือการระบาดของศัตรูพืชจำพวกปากดูดอย่างเช่นเพลี้ยหรือไรต่างๆนะครับซึ่งศัตรูดังกล่าวนะครับจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากพืชทำให้ต้นพืชนั้นทรุดโทรมผลผลิตลดน้อยลงและก็ผลผลิตที่ได้นั้นไม่มีคุณภาพนะครับสำหรับการให้น้ำไม้ผลนะครับเกษตรกรควรดูแลให้น้ำพืชอย่างเหมาะสมซึ่งถ้าหากได้รับน้ำไม่เพียงพอนะครับก็จะทำให้ไม้ผลนั้นชะงักการเจริญเติบโตด้อยคุณภาพหรือถ้าหากขาดน้ำมากครับก็จะทำให้ผลนั้นร่วงหล่นผลผลิตลดลงและทำให้ต้นพืชนั้นตายได้ในที่สุดครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเกษตรกรควรคลุมดินบริเวณโคนต้นพืชด้วยเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรครับไม่ว่าจะเป็นใบไม้ฟางแห้งหรือหญ้าแห้งนะครับเพื่อลดอัตราการระเหยของน้ำผิวดินรักษาความชื้นรักษาอุณหภูมิของดินแต่ไม่ควรคลุมชิดโคนต้นจนเกินไปนะครับเพราะอาจจะทำให้เป็นบ่อเกิดของโรคและศัตรูพืชอื่นๆได้ครับ
ใน บางช่วงอาจเกิดพายุฤดูร้อนมีลักษณะฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ควรผูกยึดและค้ำกิ่งลำต้นของไม้ผลให้อยู่ในสภาพมั่นคงและแข็งแรง โดยเฉพาะไม้ผลที่อยู่ในระยะเจริญเติบโต ลมที่แรงจะทำให้ผลร่วงหล่น กิ่งฉีกหักและลำต้นโค่นล้มได้ นอกจากนี้ควรปลูกพืชอื่นเป็นแนวกันลมบริเวณริมสวน หรือในทิศที่มีลมแรงพัดเข้ามาสู่พื้นที่เพาะปลูกที่จะช่วยลดความแรงของลมลงไปได้นะคะสำหรับช่วงนี้มีอากาศร้อนจัดอุณหภูมิสูงเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียส อาจทำให้ใบพืชไหม้เกษตรกรควรลดอุณหภูมิภายในแปลงปลูก โดยให้ฉีดน้ำเป็นฝอยในบริเวณพื้นที่เพาะปลูก นอกจากนี้ควรทำแนวกันไฟรอบแปลงปลูก เพื่อป้องกันไฟไปลุกลามสู่ผลผลิตค่ะ
และในช่วงฤดูร้อนนะครับมักจะเป็นช่วงที่มีแสงแดดจัดนะครับส่งผลให้อุณหภูมิดินนั้นเพิ่มสูงขึ้นสำหรับเกษตรกรที่ปลูกพืชไร่หรือพืชผักที่มีระบบรากตื้นนะครับควรคลุมดินบริเวณแปลงปลูกหรือโคนต้นพืชด้วยเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับเพื่อลดการระเหยของน้ำบริเวณผิวดินรักษาความชื้นภายในดินและเป็นการรักษาอุณหภูมิด้วยครับเกษตรกรต้องให้น้ำกับพืชอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าถ้าหากได้รับน้ำไม่เพียงพอจะทำให้ต้นพืชนั้นเหี่ยวผลผลิตที่ได้ก็จะลดลงและไม่มีคุณภาพครับนอกจากนี้ครับเกษตรกรควรใช้น้ำที่เก็บกักไว้อย่างประหยัดนะครับโดยให้น้ำพืชด้วยระบบน้ำหยดควรให้น้ำพืชในช่วงเย็นครับเพื่อลดอัตราการสูญเสียจากการระเหยโดยให้รดบริเวณพุ่มและใบเพื่อให้ใบพืชซึมซับน้ำและลดการคายน้ำครับรวมทั้งพรวนดินให้ร่วนซุยอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เกิดช่องว่างในเนื้อดินให้สามารถดูดซับน้ำไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับพืชที่อยู่ในระยะการเจริญเติบโตควรมีการตัดแต่งโดยเฉพาะกิ่งที่ไม่มีความจำเป็นเพื่อลดการคายน้ำรวมถึงกำจัดใบที่เป็นโรคและกำจัดศัตรูพืชด้วยนะครับโดยการนำไปทำลายหรือนำไปเผาหรือฝังให้ลึกเพื่อเป็นการตัดวงจรของโรคและศัตรูพืชดังกล่าวครับ
สำหรับการใส่ปุ๋ยควรหลีกเลี่ยงการให้ปุ๋ยเม็ด หากปุ๋ยติดค้างอยู่ที่ใบและยอดจะทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้ ส่วนการให้ปุ๋ยทางใบไม่ควรฉีดพ่นในขณะที่อากาศร้อนจัด เนื่องจากในช่วงที่อากาศร้อนปากใบพืชจะปิดหรือลดการคายน้ำ ปุ๋ยที่ฉีดไปจะไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่ อีกทั้งในช่วงฤดูร้อนเป็นช่วงที่พบการระบาดของศัตรูพืชจำพวกปากดูด เช่นเพลี้ยและไรชนิดต่างๆ ซึ่งตัวอ่อนและตัวเต็มวัยของศัตรูพืชดังกล่าวจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากพืชทำให้ต้นพืชทรุดโทรม เกษตรกรจึงควรหมั่นสังเกตบริเวณแปลงปลูกพืช หากพบศัตรูพืชดังกล่าวควรรีบกำจัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและช่วยควบคุมได้ง่ายขึ้น และเพื่อป้องกันความเสียหายจากผลผลิตจากพายุฤดูร้อน เกษตรกรที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วตากทิ้งไว้กลางแจ้ง ควรระวังและป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ที่ทำให้ผลผลิตเปียกขึ้นได้สำหรับพืชที่ปลูกใหม่และพืชต้นอ่อน เกษตรกรควรพรางแสงให้กับต้นพืชดังกล่าว เพื่อลดความเข้มของแสงและความร้อน รวมทั้งลดการคายระเหยของน้ำ ป้องกันต้นพืชเหี่ยวและเฉาอีกด้วยค่ะ
สำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะครับควรเลือกใช้พันธุ์ข้าวที่ทนทานต่อสภาพอากาศร้อนได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์สุพรรณหนึ่งหรือพันธุ์กขสามหนึ่งนะครับจะช่วยลดปัญหาเมล็ดข้าวลีบเมื่อเจอกับสภาพอากาศร้อนในช่วงออกรวงนะครับและเมื่อข้าวเริ่มตั้งท้องนะครับให้ปล่อยน้ำเข้านาที่ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนะครับ โดยขังไว้ในนาสักระยะหนึ่งครับ จนกว่าเมล็ดข้าวจะเริ่มมีน้ำนมนะครับ ซึ่งการขังน้ำในช่วงข้าวตั้งท้อง จะช่วยให้ข้าวนั้นติดเมล็ดได้ดี และลดเปอร์เซ็นต์การเกิดเม็ดลีบได้ครับ ในช่วงหน้าร้อนนะครับ ดอกข้าวก็จะเริ่มบานจากปลายรวงมายังโคนนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด วัน ช่วงที่ดอกบานครับ จะมีการผสมเกสรภายในตัวเอง ทำให้ช่วงนี้ครับ งดการฉีดพ่นทางใบนะครับ เนื่องจากถ้าเกสรเปียกจะทำให้ผสมไม่ติด หรือถ้าหากผสมติดก็จะได้เมล็ดข้าวที่ไม่มีคุณภาพครับ อีกทั้งในช่วงข้าวน้ำนมนะครับ หากมีแดดจัดหรืออากาศร้อนจัด ควรฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม หนึ่ง ส่วนต่อน้ำ หนึ่งร้อย ส่วนนะครับ ทุกๆ สอง วันจนกว่าอุณหภูมิจะลดลงตามปกตินะครับ ซึ่งจะช่วยให้เมล็ดข้าวนั้นมีคุณภาพที่ดีและลดการเกิดเม็ดลีบได้อีกด้วยครับ
สำหรับพื้นที่ปลูกกาแฟควรระวังและป้องกันการระบาดของศัตรูพืชเช่นเพลี้ยแป้งและเพลี้ยอ่อนเป็นต้น ซึ่งจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากพืชทำให้ยอดอ่อนของพืชเสียหาย ส่งผลให้ใบและยอดหงิกงอ ต้นชะงักการเจริญเติบโต และการผลิดอกออกผลลดลง นอกจากนี้ให้ระวังโรคใบจุดในช่วงหน้าร้อน ซึ่งจะทำให้ใบต้นกล้ากาแฟร่วงผลเน่าและผลร่วง สำหรับการป้องกันและกำจัดให้ตัดแต่งให้ทรงพุ่มโปร่งเพื่อลดความชื้น เพื่อเก็บใบที่เป็นโรคทิ้งทำลายนอกแปลงปลูก อีกทั้งเกษตรกรควรคลุมดินบริเวณโคนต้นกาแฟด้วยวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่นใบไม้ฟางข้าวและหญ้าแห้งเป็นต้น เพื่อลดการระเหยของน้ำและรักษาความชื้นในดิน ซึ่งจะช่วยให้ต้นกาแฟไม่ทรุดโทรมและยังเป็นการป้องกันวัชพืชในแปลงปลูกอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะกาแฟที่อยู่ในระยะเจริญเติบโต เนื่องจากทรงพุ่มยังไม่ชิดกัน และยังเป็นการป้องกันดินพังทลายเมื่อมีฝนตก โดยคลุมให้ห่างจากโคนต้น สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร และคลุมให้มีความกว้างประมาณ หนึ่ง เมตร หนาประมาณ สิบ เซนติเมตร รวมทั้งควรเก็บกวาดใบและกิ่งที่เป็นโรคหรือศัตรูพืชทำลายไปกำจัดค่ะ โดยเผาหรือฝังให้ลึกเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของโรคและศัตรูพืชค่ะ
และนอกจากนี้นะครับควรมีการปลูกไม้บังร่มเงาครับอย่างเช่นสตอแคบ้านขี้เหล็กหรือกระถินยักษ์เป็นต้นนะครับซึ่งจะช่วยลดความเข้มของแสงช่วยลดอุณหภูมิของอากาศและอุณหภูมิของดินครับตลอดจนช่วยลดแรงลมปะทะนะครับทำให้กาแฟนั้นมีผลผลิตที่สม่ำเสมอต้นไม่เสื่อมโทรมครับมีอายุที่ยืนยาวและนอกจากนี้ครับใบของต้นไม้ที่ร่วงหล่นบริเวณต้นกาแฟก็สามารถนำมาคลุมดินและเป็นปุ๋ยได้ครับอีกทั้งผลผลิตของไม้บังร่มเงานะครับก็ยังช่วยเสริมสร้างรายได้ได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยครับ
การดูแลยางพาราในช่วงฤดูร้อนควรระวังและป้องกันการเกิดอัคคีภัย โดยทำแนวกันไฟรอบๆพื้นที่เพาะปลูก และโรงเก็บผลผลิตทางด้านการเกษตร โดยไถหรือขุดถากวัชพืชเป็นแนวกว้างประมาณ สาม เมตร และไม่ควรจุดไฟในบริเวณสวน หากมีความจำเป็นต้องติดไฟควรดับให้สนิททุกครั้งหลังเลิกใช้งาน เพื่อป้องกันไฟลุกลาม นอกจากนี้ไม่ควรใส่ปุ๋ยในช่วงหน้าร้อน เพราะจะเป็นการกระตุ้นให้แตกใบอ่อน ซึ่งต้นยางมีน้ำไม่พอทำให้ต้นเหี่ยวและตายได้ อีกทั้งการใส่ปุ๋ยจะทำให้ดึงความชื้นจากดินมาละลายปุ๋ย ทำให้ต้นยางเกิดการขาดน้ำได้ค่ะ
สำหรับยางพาราที่ปลูกใหม่นะครับเนื่องจากมีระบบรากที่อาจจะไม่สมบูรณ์และ รากยังลึกไม่พอครับ จึงสามารถดูดน้ำในดินระดับลึกมาใช้ไม่ได้นะครับ ประกอบกับช่วงนี้นะครับ มีปริมาณความชื้นในดินลดลง อาจจะส่งผลให้ต้นยางพารานั้นแห้งตายได้นะครับ เกษตรกรควรคลุมดินบริเวณโคนต้นยางด้วยเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับ พร้อมกับมีการกำจัดวัชพืชเพื่อไม่ให้แย่งน้ำและธาตุอาหารจากต้นยางพารารวมถึงการตัดแต่งกิ่งให้เหมาะสมกับลำต้นครับ เพื่อช่วยลดแรงลมนะครับ และเป็นการถนอมธาตุอาหารที่สะสมไว้ในลำต้นมาใช้ได้ครับ
และนี่ก็คือแนวทางการเตรียมความพร้อมในการดูแลพืชชนิดต่างๆในช่วงฤดูร้อนที่จะถึงนี้ ซึ่งเกษตรกรสามารถนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองได้เพื่อป้องกันความสูญเสียของผลผลิต และที่สำคัญหากเกษตรกรมีความจำเป็นต้องปฏิบัติงานในพื้นที่กลางแจ้ง ควรสวมเสื้อผ้าให้มิดชิดเพื่อป้องกันผิวไม่เกรียม และควรดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อป้องกันร่างกายขาดน้ำ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
และถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับ ต้องการที่จะแนะนำสาระดีๆ หรือต้องการติชมรายการนะครับ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า หรือติดต่อผ่านทางอีเมลนะครับ moacpr แอท จีเมล ดอท คอม และนอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้ผ่านทางเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะ พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ